คุณแม่
ไม่ใช่หรอกสิล่ม
เอ้าแม่น้องแอนไปได้ แม่
พ่อแม่ออกบ้าง
แม่น้องแอนไปได้
รถไฟบอกไปเที่ยวในป่า
พดุงพลัง
รถไฟบอก
บายบายบาย
เดี๋ยวมานะ ไปทำงานก่อนนะคะ
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไปแล้วเด้อพ่อไปแล้ว
เฟินนะ
บ๊ายบายค่ะ
ก่อนจุ๊บก่อน
มันมาแบบนี้มา
อือหือพนะจุบไหมเนี่ย
เอาทำปากหมูจุ๊บพ่อก่อน ไปแล้วไปแล้ว
แล้วบ๊ายบายแม่จ๋า
อืมเอาละส่วนสิไปได้
หมดหรือยังหมดหรือยัง
เราไม่ไปหรอก
บ่ไปดอกลูก อยากไป
ไม่ไปไม่ไปไม่เอาไม่ไป
บ๊ายบาย
ร้อยหกสิบกว่าโล
อู้สามชั่วโมง
ม้วนไก่กว่า
มันหมาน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  มันหมานนะคะ อันทชัย
เดี๋ยวทางขึ้นขึ้นหลัง
บ๊ายบาย
โอ้ มีหดทางขึ้นทางหลัง เอ้ยคือดีแท้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อย่าใหายน้ำได้ลูก
ใครสวยยกมือขึ้นใครสวย
อย่านี้ล่ะใหายน้
สวยก็กันสวยก็สวยแน่
เออนั่นยกข้างนี้เหรอ ไปแล้ว
ไปเข้าบ้านเราเข้าบ้าน
ำเราต้องปิดประตูไหมที่หลัง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตู ไป เข้าบ้านไป
มาสิเอาสิเอาสิ มานี่มาดูมาดูนี่มาดูนกเนี่ย เป็ดเป็ดกลับกลับกลับ
โอ้ยหลานด่วน
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ลง แล้วบอกเจ้านางลงเลย เออนั่ง
นอนเลย
เออ นอนไป
นอนเลยบัดนี้อ้าวโอ้ เราเห็นแล้วในกระจกเอาเห็นแล้วในกระจก ฮะลองเพลง
พ่อจ๋า พ่อจ๋า ใครชื่อน้องพลอยยกมือขึ้น ยกมือขึ้นใครชื่อน้องพลอยยกมือขึ้น
ยกมือ
ไม่ใช่ยกขานะยกมือ อ้าวใครน่ะใครน่ะ
จ้ะ จะเอานะ เอออืม อะจะเอานะ
คนนี้มันนอนมันบ่ยากบ่ยากเด้
อีหลีเนาะคนนี้
อืมบ่ยากแต่ว่าคนนั้นนั่น
คนนี้บ่ยาก
คนนั้นนั่น
ใจหลาย
ผู้ใดเอามาก็บ่ได้มันมันมันบ่เอาฟันบ่ฟังเลย
แม่น
เอ้ยตายลูกกู
ตึงตึงตึงบ่เจ็บ บ่เจ็บ
บ่เจ็บบ่ไห้ เราเราอยากเปิดเบิ่งข้างในมีผ้าเรา
ไม่มีไม่ดูไม่ดูผ้าถุงยาย
จั่งใดเจ้าก็เปิดบ่ได้
เนี่ย
ผ้า
ผ้าถุงแม่
อืม
ผ้าถุงแม่แอน
โอ้
อืม โอ้ยง่วงแล้ว
ไม่หยังไม่หยัง
เป็นใดล่ะง่วงแล้ว